มาครับวันนี้เดี๋ยว พามาจัดข้าวล้ม ดันข้าวล้มแบบเต็มระบบเน้นๆครับ เราพามาดู เกี่ยวข้าวล้มแบบ จัดเต็มครับ บิ่งยาวอยู่ครับบิ่งนี้บิ่งใหญ่ครับ ล้มเน้นๆ โอ้ฝุ่นยังคักเลย ฝุ่นใบข้าว มาเลยครับดูกันยาวๆ ไหนใครชอบดูโอ๊ตเจริญการช่าง ดูครับตัดเข้าล้มเน้นๆล้มติดพื้น มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ บิงนี่บิงเดียวก็ประมาณไร่ครึ่งครับบิงเดียวเนี่ย บิงนี้ไร่ครึ่งครับ จัดไปครับดัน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  ดันเข้าไปมีเท่าไรก็ดันไปข้าวล้มครับแต่ คราวนี้เขาตัดใบข้าวนะครับ ต้นข้าวไม่ค่อยยาว โอ้ล็อกนี้ก็ข้าวเริ่มแห้งหน่อยแล้วนะครับ ฝุ่น ฝุ่นเชิงจะเยอะแล้วครับฝุ่นสร้างข้าวเนี่ย จัดป้าย เกี่ยวสลับเลยครับไม่ได้วิ่งวน นะครับใครชอบดูฟางพุ่ง โคตรฝุ่นเลยครับ โอ้ ฝุ่นคักพี่น้อง เก็บเรียบนะครับเก็บเรียบ เกี่ยวสะอาดครับ โอ๊ตเจริญการช่าง วิ่งครับดันแล้วครับ ดันแล้วครับดันแล้วครับ ดันใส่แล้วครับ ยาวไปยาวไปจวดจวด ไปครับวิ่งนะครับ สู้ครับสู้ เอาเอาเอา สู้สู้ควันดัมปี้ กรรมนาก็ถีบส่งครับ โอ้ดันคักเลยละครับ เครื่องเริ่มร้อนเลยละครับคนครับ ตอนเช้าเช้าก็ จะเงาเงาหน่อยครับ เอาเอาเอา มุมนี้น่าจะได้เห็นถึง ความคล่องชัดๆครับเวลาเขาดันเข้าล้ม อ้าวดูเลยครับมุมนี้น่าจะเห็นชัดเจน อย่าไปอย่าไป ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามช่องกอล์ฟลูกชนายด้วยนะครับ ไปดันใส่ดันใส่ โอ้ดันมันเลยครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ เกี่ยวกับรถคันนี้หรืออยาก ชมแบบไหนครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอกับโอ๊ตเจริญการช่างคันนี้นะครับบ่อยหน่อยนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อช่องกอล์ฟลูกชาวนากันนะครับ ก็คันนี้ประจำการอยู่แถวๆนาผมครับ ดูครับดูครับวิ่งใส่ครับ แล่นใส่ ไปไป ดันดัน เอาละครับ เอาเอาเอาดันสู้ จวดบ้าจวดบ้าพี่น้อง เดี๋ยวจัดให้ชมแบบ ข้าวล้ม เน้นๆชัดๆให้เลยนะครับ ไม่มีนะครับรถเจ้านี้เสียงตู้ลั่นนี่ไม่มีเลยครับ ปืนได้ก็ไม่มีตู้ลั่นครับ ระบบส่งข้าว ปากตู้นี่ดีมากเลยครับ โอ้ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกหน้าหนึ่ง หรือหน้าครึ่ง ล็อกนี้ก็จะเสร็จแล้วครับดิ เก้าไร่แปดเก้าไร่ ก็เหลืออีกสองล็อกครับวันนี้ ติดกันครับอีกสองล็อก แต่ไม่ใช่ รถเกี่ยวผมนะครับ วันนี้มาลงนาผมครับแต่ไปเกี่ยวนาคนอื่นผมก็ไปถ่ายมาให้รับชมนะครับ เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่อยากดูโอ๊ตเจริญการช่าง ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องกอล์ฟลูกชาวนาให้ด้วยนะครับ พูดพูดภาคกลางแล้วก็ไม่ค่อยคล่องนะ ถ้าพูดโคราชดิถนัดเลยครับ ถอยไปเก็บหน้าสุดท้าย เป็นไงท่านผู้ชมยังอยู่กันหรือเปล่าครับคอมเมนต์เข้ามาสิครับ แต่ใครยังรับชมถึงคลิปนาทีนี้ก็คอมเมนต์มาด้วยครับ ตัวนี้เป็นสเปคปั๊มยี่สิบสามนะครับปั๊มมอเตอร์ยี่สิบสามครับ เครื่องสองร้อยหกสิบแรงครับเทอร์โบฮีโน่ ตัวเดิน พี ซี สองร้อย อึด ทนไม้ทนมือครับขาซิ่งทั้งหลาย อ่า สมมติแล้วครับบิงนี่ก็ คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องก๊อฟลูกชาวนาให้ด้วยนะครับ